สวัสดีครับ เมื่อคืนนี้ก็มีฟุตบอลคาราบาวคัพนะเตะก็เป็น 3 คู่สุดท้ายของรอบ 16 ทีมแล้วฮะก็ปรากฏว่า ทีมจากพรีเมียร์ลีกร่วงไปทั้งหมด 3 ทีมนะเพราะว่ามีเจอกันเองคู่หนึ่งนะฮะก็ คู่เอกก็เป็น อาร์เซนอลครับบุกไปยันเสมอลิเวอร์พูลใน 90 นาทีได้นะครับผมแล้วก็มาดวลจุดโทษหาผู้ชนะครับก็เป็นอาร์เซนอลที่ แม่นจุดโทษมากกว่าชนะไปด้วยสกอร์ 5-4 ครับก็ส่งลิเวอร์พูลตกรอบนี้ไปนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอาร์เตต้ากับ ทางอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างถูกโฉลกกับฟุตบอลถ้วยจริงๆนะไม่ว่าจะเป็น FA คัพหรือคาราบาวคัพครับ เล่นฟุตบอลถ้วยทีไรไปได้ลึกทุกทีเลยนะครับและนอกจากอาร์เซนอลเมื่อคืนนี้ฮะก็จะมีทางสโต๊กซิตี้ครับที่อยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็บุกมาเอาชนะแอสตันวิลล่าได้แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปรวมไปถึงเบรนท์ฟอร์ดที่ถล่มฟูลแลมไป 3-0 เลยทีเดียวนะฮะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ได้ 8 ทีมไปที่เรียบร้อยแล้วนะของฟุตบอลคาราบาวครับแล้วก็ผลประกบคู่ก็ออกมาแล้วด้วยฮะ แมนยูไนเต็ดครับ จะรอดไหมเนี่ย <laughs> คือ ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายครับต้องออกไปเยือนเอเวอร์ตันครับและเป็นการแข่งขันแบบนัดเดียวจบด้วยนะก็ต้องบอกว่าถ้า ฟอร์มณตอนนี้นะครับผมไปเจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยตายแน่นอนแต่โปรแกรมการแข่งขันมันอีกนู่นน่ะประมาณปลายเดือนธันวาคมเนี่ยก็ต้องบอกว่าตอนนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปนอกจากแมนยูที่ต้องบุกไปเยือนเอเวอร์ตันครับมีอีกหนึ่งคู่เอกครับนั่นก็คืออาร์เซนอลฮะได้เล่นในบ้านเจอกับทางแมนซิตี้ครับอาร์เตต้าครับเจอกับ อาจารย์คนเก่าอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาครับโอ้สนุกแน่นอนนะฮะส่วนอีก2คู่ก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดเจอกับนิวคาสเซิลแล้วก็ทางสโต๊กซิตี้เจอกับท็อตแนมฮอตสเปอร์นั่นเองนะครับผมก็ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศของคาราบาวคัพนะฮะส่วนเมื่อคืนนี้นอกจากคาราบาวคัพที่เตะไปครับมี การประกบคู่รอบแบ่งกลุ่มของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้เป็นการประกบคู่ที่นานมากๆครับเพราะว่า จับฉลาก1โถแม่งก็ประกาศรางวัลนักเตะประมาณ10นาทีก็โอ้รวมๆแล้วใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยกว่าจะประกาศเสร็จนะฮะอ่ะก็ แมนยูไนเต็ดครับหลังจากที่คาราบาวคัพเนี่ยเจอกับทางเอเวอร์ตันที่บอกเลยว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่สาหัสสากรรจ์เลยฮะพอมา อยู่ในแชมเปี้ยนส์ลีกครับโอ้อยู่ในกลุ่ม H ครับไปอยู่ร่วมกับปารีสแซงต์แชร์แมงครับคู่รักคู่แค้นที่แมนยูแม่งไปเขี่ยเขาตกรอบใน2ฤดูกาลที่แล้วนะตอนนั้นนี่แบบ ปารีสนี่แบบแม่งเจ็บใจสุดๆเลยนะมาโดนแมนยูเขี่ยตกรอบที่บ้านตัวเองครับรับรองปีนี้แม่งปารีสแม่งเอาคืนแน่นอนครับนอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงที่อยู่ร่วมกลุ่มเดียวกับแมนยูไนเต็ดครับก็จะมี RB Leipzig ครับจากเยอรมนีแล้วก็อิสตันบูลเบซักเซเฮอร์ครับก็ผมว่าเหนื่อยปารีสอะที่เหลือพอสูสีนะไลป์ซิกกับเบอร์ซักเซเฮอร์ก็ยังพอลุ้นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้อยู่นะฮะ ส่วนในกลุ่มอื่นๆครับต้องบอกว่าน่าสนใจหลายๆกลุ่มนะฮะกลุ่ม A ก็จะมีบาเยิร์นแชมป์เก่าครับจะอยู่ร่วมกับตามีแอตมาดริดครับรวมไปถึงซาลซ์บวกแล้วก็โลโคโมทีฟมอสโกนะก็2ทีมเต็งก็คงจะหนีไปไม่พ้นบาเยิร์นกับทางแอตมาดริดแน่นอนในกลุ่ม A นะฮะกลุ่ม B มีเรอัลมาดริดชัคเตอร์โดเนตอินเตอร์มิลานแล้วก็โบรุสเซียมึนเช่นกลัดบัคครับ2ทีมเต็งก็ในมุมมองผมเองผมว่า เรอัลมาดริดกับทางอินเตอร์นะฮะส่วนกลุ่ม C ครับโอ้โห แมนซิตี้อยู่กลุ่มนี้นะและดูรายชื่อทีมที่อยู่ด้วยมี FC Porto โอลิมปิกอสแล้วก็โอลิมปิกมาร์เซย์ครับคือแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมที่จับฉลากไม่ว่าจะเป็นรอบแบ่งกลุ่มหรือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะฮะเจอแต่ทีมที่ ฝีมือเนี่ยอาจจะน้อยกว่าแมนซิตี้อยู่ตลอดนะฮะก็เรียกได้ว่ามีดวงดีในการจับฉลากเสมอๆเลย มาที่กลุ่ม D มั่งฮะลิเวอร์พูลนะครับผมก็เป็นตัวยืนครับในกลุ่มนี้เจอกับทางอาแจ็กซ์ครับเป็นทีมที่ในระยะหลังๆเนี่ยเข้ารอบลึกๆได้ตลอดเลยนะ อตาลันตาครับอีกหนึ่งทีมที่ผมมองว่าน่ากลัวมากๆครับแล้วก็ มีอีกหนึ่งสมันน้อยครับนั่นก็คือ FC มิดทิแลนด์นั่นเองครับผมว่าในกลุ่มนี้นะ3ทีมที่แย่งกันก็คงจะมีลิเวอร์พูลอาแจ็กซ์อตาลันตานั่นเองแล้วก็กลุ่ม E นะมีเซบีย่าครับแชมป์ยูโรปาลีกครับมี เชลซีครับผมมีกราสโนดาและก็แลนด์ครับกลุ่มนี้ผมว่าเชลซีกับเซบีย่าน่าจะพอลุ้นได้ทั้งคู่อยู่นะ กลุ่ม F ครับมีเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กมีดอร์ทมุนด์มีลาซิโอมีคลับบรูชครับก็ น่าลุ้นนะเซนิตดอร์ทมุนด์ลาซิโอครับ3ทีมนี้คงแย่งกันกลุ่ม G ฮะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่น่าสนใจครับเพราะว่ายูเวนตุสครับจับมาเจอกับทางบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเป็นการหวนมากันเจอกันอีกแล้วของ เลโอเนลเมสซี่กับคริสเตียโนโรนัลโดครับนี่ขนาดโรนัลโดแม่งย้ายมาอยู่อิตาลีครับยังมาเจอกันจนได้ครับคือแบบดวงสมพงษ์จริงๆนะสำหรับคู่นี้แล้วก็อีก2ทีมที่เหลือก็จะเป็นดินาโมเคียฟกับเฟเรนเวลอสนั่นเองนะก็สำหรับ ฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเดี๋ยวจะเตะเกมแรกของรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยในวันที่20ตุลาคมนี้นะฮะอีก3อาทิตย์ข้างหน้านี้ฮะก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไปนะว่าฤดูกาลนี้จะเข้มข้นมากน้อยแค่ไหนแล้วแมนยู ในคาราบาวคัพเนี่ยจะรอดเอเวอร์ตันหรือเปล่าแล้วในแชมเปี้ยนส์ลีกจะรอด รอบแบ่งกลุ่มไปได้หรือเปล่าก็คงต้องตามลุ้นกันต่อไป